ยินดีต้อนรับสู่ นครปฐมแลนด์ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกแล้ว
แล้วเราต้องแคร์ด้วยเหรอว่าเนื้อไก่ต้องไม่มีซาลโมเนลล่า คือยังไงซาลโมเนลล่าเราก็รู้อยู่มันผ่านความร้อน
ภูมิใจไหม
ต้มไก่อะไรนะต้ม
เว้ยของเพลงแล้วอะ
จริงเหรอ
โคตรเก่ง
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันจะพาไปดูกันว่าที่นี่ตอนเย็นๆเด็กปีห้าเขาทำอะไรกัน
ไม่
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ นวยมีคนวิ่ง
แล้วมึงเกาเนี่ยแล้วมึงเอามาจาก
ตอนนั้นเราจะคริสต์มาสแล้วเราร้องเพลงคริสต์มาสกันเดี๋ยวนิวข้าวอยู่บนโต๊ะนะ จัดโฟ
พี่ซานตาคลอสมาที่ห้อง
อยากแต่งเฉยๆสวยอยู่แล้วไม่แต่งก็สวย
ก็แต่ง แต่งตัวเหมือนไม่เคยไป องค์พระ
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
วันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกันที่ตลาดต้นสนแถวแถวองค์พระนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะกินอะไร
ต้องลองรีวิวอะไรสักอย่าง
หมดหมดแล้วอ่ะ
ขนาดกูจองแล้วอ่ะ
วันจันทร์อยากวันนี้เป็นวันคริสต์มาสก็มีซานตาคลอสมาแจกของด้วย
อย่างนี้
ข้าได้ทิวลี่แต่ว่าคนพวกนี้ได้ลูกอม
ทุกคน ให้โอกาสโรงพยาบาล
สวยไม่พอ
ตอนนี้อยู่ที่องค์พระนะ
ว่าตอนไหนก็ตามที่นึกอยากบริจาค
เดินเข้ามา ซื้อขนมกินกันก่อนที่จะกลับไปที่หอพัก
เป็นเครื่องมือแพทย์ทุกคนให้ไปบริจาคที่โรงพยาบาลขามทะเลสอมาแจ้ง
เฮ้ยเหยียบตีน
ทางเราขอพาวลี่ present ขนมเบื้อง
เจตจำนงจองเป็นเจ้าภาพนะ
อร่อยมากนุ้ย
มาร่วมแรงร่วมใจกันเถิด
ไม่รู้เลยว่ากินไปดูดิ
ขอแรงแก้ว
We wish you a Merry Christmas.
มาร้อย ดวงจิต
We wish you a Merry Christmas.
ช่วยกันสักหน่อยเถิดนะ
มึงตามึงลง
มาจองเป็นเจ้าภาพช่วยกันเถิด
กูเขียวอยู่ อ่ะ อร่อยมาก
ที่มีใจเมตตา
ร้านนู้น แถวร้านรังนก
มาจองเป็นเจ้าภาพใหญ่หนึ่งพันบาท
อยู่ตรงองค์พระยี่สิบบาทอร่อยมาก
หนึ่งพันบาทสักหน่อยเถิดมาจองเป็นเจ้าภาพหนึ่งพันบาทนะตอนนี้
แล้วแกกู อ้าวถ่ายแล้วเหรอ
โยมผู้ใจแก้วเรามาร้อยดวงจิตช่วยกันเถิด
แค่นี้เหรอ
นะโยมจับมือลูกจูงมือหลาน
อันนี้นะคะเป็นเอ่อน้ำแข็งน้ำแข็งใสนะคะ จาก <laughs> ซอยต้น อันนี้กินไปแล้วส่วนหนึ่ง คืออันเนี้ยใส่ได้เยอะมาก เครื่องมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบแปด ล้านอย่าง ซึ่งอันเนี้ยใส่ขนมปัง ขนมไข่ คองแคง แล้วก็ข้าวพองนะคะ แค่ สิบห้า บาทเท่านั้น ต้องได้กินนะคะ
อยู่ปากซอยเลยนะ ปากซอยต้นสนติดกับองค์พระ
แล้วน้ำแดงของเขาจะมีลักษณะที่แตกต่างจากที่อื่น
สุดยอด เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำแดงเฮลซ์บลูบอย
ตรงที่ว่า คือกลิ่นมันจะหอมมะลิมากๆ อืม เลิศ
ถูกและดี มีอยู่ที่นครปฐม เย่เย่
จริง
น้ำคุณคุณได้ไหม
เธอก็มีขายจ้ะ อ่ะ เกือบเกือบสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ศูนย์ฝึกกัน เพราะว่าดึกแล้ว กลับไปอาบน้ำนอน เย้
ที่เธอต้องการในบางครั้ง
อยู่ตรงนี้
ก็ดีแค่ไหน
ฟ้ามีหมานอนอยู่อ่ะ อุ้ย
เด็กวันเกิดคนสวย ขออีกรอบ <laughs> กำลังกินเลยเจ้าของวันเกิด
วันนี้ไม่มีขนมปังแล้วเหรอคะ
เอาเจนิวขนมปังก็บอกว่า เราไปก่อนนะ เราไม่เราก็อยากมาเล่นด้วยนะ แต่เราไม่รู้จะคุยกับเพื่อนเรายังไง
นะ Happy birthday
อยากกินชีสด้วยอ่ะ
ไม่อยากไม่อยากให้หมอนเลย
เป็นการดูแบบเราเดียวหมดเลย
ไม่ติดหน้าเนมอ่ะ
ทำไมวะ เป็นตัวอะไร
ขอมือหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ กลัวแล้ว คนนี้เขาเกี่ยวอะไรอะคะ
รักอะ ยกขึ้นยกขึ้นสูงหน่อย
พึ่ง
พึ่ง สูงเข้าไป ปัตตฟูฟีฟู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 ฟับฟูฟับ
นี่ปรากฏติ๊ก